ถึงพี่ๆนะครับที่อยากจะลองใช้ Canva เนี่ยในการทำโฟลว์ชาร์ตเพื่อกำหนดแผนผังงานต่างๆ ภายในองค์กรหรือว่าบริษัทนะครับเพราะว่าอยากจะได้ทั้งความง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยเพราะว่าใน Canva เนี่ยสามารถใช้องค์ประกอบต่างๆเนี่ยในการตกแต่งงาน ในการแต่งรูปภาพ แต่งสติกเกอร์ต่างๆทำให้งานของเราเนี่ยดูสนุกมากขึ้น แล้วก็เราเนี่ยสามารถให้เพื่อนร่วมงานของเราทั้งหมดเนี่ยมาทำงานเดียวกับเราได้นะครับ แบบเรียลไทม์เลยก็คือเราจะเห็นจอของเราเนี่ยมีเพื่อนของเราเนี่ยทุกๆคนเลยเนี่ยช่วยกันทำงานของเรานะครับ
โอเค ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน้าแรกของ Canva นะครับ ให้เรามาดูตรงช่องค้นหาเทมเพลตก่อน เราอยากจะใช้เทมเพลตสำเร็จรูป หรือเราจะสร้างเองตั้งแต่หน้ากระดาษเปล่าๆได้เลยนะครับถ้าเราจะใช้สำเร็จรูปเนี่ยเราก็ค้นหาภาษาไทยได้เลยคำว่า flow chart นี่มันก็จะมีแบบสำเร็จรูปมาให้เราเลยนะครับ เราก็เลือกใช้ได้เลย ทีนี้ถ้าเราอยากจะสร้างเองเนี่ยกลับมาที่หน้าแรกก่อนนะครับ สังเกตนะครับมันจะมีเป็นปุ่มบวกสีม่วงๆเนี่ยแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลย นี่มันก็จะขึ้นให้เราเนี่ยกำหนดขนาดเอง หรือเราอยากจะได้ขนาดอื่นๆ ที่Canva มีให้นะครับ นี่เราก็เลือกได้เลยสมมติพอจะกำหนดเองนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือเป็น 1080 คูณ 1080 px นะครับ กดสร้างดีไซน์ใหม่ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่สมมติอันนี้จะเป็นแผนงานของการดำเนินงานของโรงพยาบาลสัตว์นะครับนี่นะครับก็คือเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้น แล้วก็การดำเนินงาน แล้วก็เป็นจุดตัดสินใจนะครับ แล้วก็เป็นลูกศรต่างๆเนี่ยพอจะทำพวกสัญลักษณ์ต่างๆ แบบนี้ก่อนนะครับ เป็นกรอบก็คือถ้าเราใช้ Canva เนี่ยเราทำกรอบแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เรื่อยๆเลยนะครับก๊อปวางก๊อปวางไปเรื่อยๆได้เลย นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นระบบแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการสร้างนะครับง่ายๆเลยก็คือ เราก็มาที่คำว่าเครื่องมือด้านซ้ายมือนะครับ แบบนี้ที่มันจะเป็นเหมือนรูปดินสอกำลังขีดๆนะครับ นี่แล้วมันก็จะมีคำว่ารูปทรงอยู่แบบนี้นะครับแล้วเราก็เลือกรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราเอากดมาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นสีทึบแบบนี้นะครับ เราต้องมาปรับที่ตรงนี้ก่อน เป็นคำว่าสไตล์ลายเส้นนะครับ ที่มันจะเป็น3ขีดตรงนี้ แล้วเราก็เพิ่มน้ำหนักลายเส้นนะครับ เป็นประมาณ 1 ก็พอนะครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้ ทีนี้วิธีการเอาสีออกนะครับ ให้มันโปร่งๆนะครับ ก็คือไปที่สีนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้เห็นไหมมันจะขึ้นคำว่าไม่มีสีนะครับ เป็นการเอาสีออกไป เราก็กดได้เลย นี่เห็นไหมเราก็จะได้กรอบแบบนี้แล้วนะครับ แบบโปร่งๆแบบนี้เลยเห็นไหมตอนนี้มันจะเป็นแบบวงรีอยู่นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือเรามาที่แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่มันจะมีคำว่าแก้ไขอยู่ เราก็เปลี่ยนรูปทรงได้ตามใจชอบเลย มันจะไม่ต้องมานั่งทำใหม่ทุกๆอันนะครับ ก็คือเราทำอันแรกแล้วเราก๊อปวางแล้วก็เปลี่ยนรูปทรงได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย งานเราก็จะเสร็จเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมนี่สมมติก๊อปไปปุ๊บเราก็กดแก้ไขเปลี่ยนรูปทรง เห็นไหมนี่เราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะแล้วตรงนี้นะครับก็คือลูกศรนะครับ วิธีการทำลูกศรก็ง่าย ๆเลยนะครับ มาที่เครื่องมือเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าเส้นตรงนี้ แล้วก็เลือกเส้นนะครับ เป็นเส้นตรงก่อนนี่แล้วเราก็เอามาปรับเอานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราเนี่ยปรับน้ำหนักเส้นนะครับ ให้มันมีขนาดเท่ากับตัวกรอบของเราด้วยนะครับ เอาแค่1ก็พอแบบนี้ มันจะได้แบบดูสมดุลกันนะครับ นี่แล้ววิธีการใส่หัวลูกศรนะครับ ง่ายๆเลยปุ๊บเราก็กดแล้วเราก็นะมันจะมีรูปแบบลูกศรเนี่ยหลายแบบเลยนะครับ ถ้ามันโผล่ผิดทางนะครับ เราก็กดตรงนี้ให้มันสลับจุดกันนะครับ นี่ให้มันลงล่างแทนแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ใส่ข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มกล่องข้อความแยกกับตัวกรอบนะครับ นี่เราก็ใส่ข้อความเข้าไปข้างในได้เลย วิธีการเปลี่ยนฟอนต์ก็ตรงนี้ง่าย ๆเลยนะครับ นี่มันจะมีคำว่าฟอนต์ตรงนี้อยู่ อาจจะเปลี่ยนเป็นอังสนานิวก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีขึ้นอยู่ใน Canva นะครับ นี่เราก็ใส่รายละเอียดของเราได้เลย ทีนี้วิธีการให้เพื่อนของเราเนี่ย เพื่อนในทีมของเราเนี่ยมาจอยกันมาทำงานในงานของเรานะครับ เรามาที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีปุ่มแชร์อยู่ วิธีการแชร์ให้เพื่อนเรามาจอยของเราได้นะครับ ให้เราเนี่ยกดตรงนี้ก่อน เปลี่ยนระดับการเข้าถึงนะครับ ให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ แล้วตรงเนี้ยให้เราเนี่ยกดเป็นแก้ไขได้นะครับ เพื่อนเราจะได้เข้ามาทำงานกับเราได้ แล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ แล้วก็เอาลิงก์เนี้ยไปส่งให้เพื่อนได้เลย พอเพื่อนกดคลิกลิงก์เข้ามาเนี่ย ก็จะเข้ามาในงาน Canva ของเราได้เลยนะครับ